คุณกำลังรับชมรายการเทสของเล่นตอนที่2 2 2 2 2 2แล้วก็มาค้างอยู่กับ ไอ ตรงเนี้ย เนี่ยไอตรงเรือ ใช่ปะ มันจะเป็นสภาพแบบนี้นะ เฮ้ล็อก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 วอดโอ้ยไม่พอ นี่เป็นแบบนี้เข้าใจ นะครับ ก็ ตรงไหนดีอ๋อด้านหลังด้านหลังใช่ด้านหลัง ด้านหลังมัน ปุ๊บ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 ปิ๊ง นะไอ้นี่นะ ไอ้นี่นะ ก็ เห็นไอ้ขาวๆนี่ปะ นั่นแหละดึงออกมาเลยยาอุ้ย <laughs> ก็ให้เป็น อย่างนี้
ผ่านข้อมูลไม่แสดงชื่อดีเล็กโฮเลอร์เลยค่ะ มีชื่ออื่นให้ดิฉันลองไหมคะ
นี่อย่างนะแล้วก็ ขอโทษที ก็ไอ้ตรงเนี้ย
รปภ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงคุณโลแกนแต่
พับ
คุณไม่และไม่เคยทำงานให้บริษัทลูกของที่นี่
พับ
เราไม่เคยผลิตระบบรักษาความปลอดภัยแบบนี้เราไม่เคยจ้างพนักงานที่ชื่อ ดีเล็กโฮเลอร์
แล้วก็ให้มันเป็นแบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน อย่างนี้ อย่างนี้
คุณโลแกน คุณอยู่ที่สำนักงานใหญ่ในยุโรปและวิกฤตฟรานเกต ส่วนเราดูแลเรื่องการจ้างงาน
นี่นะ
ทั้งหมด
แล้วให้มันเป็นแบบนี้ โอเค เป็นแบบนี้ไว้ก่อนว้าว แล้วก็ อย่าขวาง พับแบบนี้ให้มันขึ้นมา มือนะมือ อีเอานี่ออก
อีเมล
ปึ๊บ
บีบี
เช่นเดิม
ลองเช็คดูหน่อยสิ